สวัสดีครับ วันนี้ได้ตะกรุดปี49มาให้พี่ได้ชมกัน กรุดปี49นะครับพี่ๆรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวปี49หลวงปู่เจียมจำนวนการสร้าง100,000 เส้นหรือ50,000 เส้นนี่แหละรวมพร้อมสีม้าด้วยนะครับแต่สภาพสวยๆจะไม่ ผมเชื่อว่าไม่เหลือถึง แบบไม่เหลือเยอะสภาพสวยๆนะ เลือกเก็บเอาสวยๆเอาครับแล้วก็รักษาไว้ดีๆ พอหลวงปู่ทำแจกครับพี่ หลวงปู่เจียมในสายหลวงปู่เจียมนี่ก็แกทำแจก เนี่ยตะกรุดข้างละ3 แผ่นครับ ผมให้ดูตะกรุดนะครับ ผมให้ดูแผ่นตะกรุดนี่ ตะกรุดข้างละ3 แผ่นเลยนะครับพี่ๆชุดนี้ ใครสนใจอย่าลืมครับ ID Line ไปได้ครับ 0843243368 0843243368 ของตะกรุดหลวงปู่เจียมชุดตะกรุดหลวงปู่เจียมห้อยหน้ารถใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมมีแบ่งปันอยู่นะครับใครสนใจก็ ทักเข้าไปได้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆใครอยากได้ก็ โอนตังเสร็จแล้วก็รอรับของได้เลย ใครอยากได้ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆ สวยๆ เก็บไว้ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้อันนี้ปี30นะครับพี่ๆปี30สวยมาก พร้อมเลี่ยม กล้องไม่โฟกัส ปี30พร้อมเลี่ยมมีหมดครับจับต้องได้แท้ทันเหรียญของหลวงปู่ สวยครับ ตะกรุดทหารตะกรุดปี22มีแบ่งปันนะครับพี่ๆตะกรุดทหารตะกรุดปี22หรือรุ่นไหนที่พอ ปี44ตะกรุดปี44ปี46เนี่ยมีนะครับราคาจับต้องได้ ก็ยังไม่แพงนะครับพี่ๆบูชาได้ครับบูชาได้พุทธคุณดีนะครับ เอาไปห้อยหน้ารถพกติดตัวดีนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อ 0843243368 0843243368 นะครับ add ID Line ไปหาผมได้ครับผมมีแบ่งปัน ลายสวยนะครับเส้นนี้ลายสวย เหรียญก็สวยครับ นี่ เป็นตะกรุดชุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปี 49 นะครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมได้อะไรมาใหม่ๆผมจะมาลงให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมทักทายสอบถามก็ได้นะครับผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับพี่ๆขอบคุณที่กดติดตามกดรับชมขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ